มวยไทยนะครับสอนมวยไทยรวมไปถึงเรื่องของ weight training ให้กับนักมวยก็มีผลงานที่สร้างก็คือสร้างนักมวยให้เป็นแชมป์เวทีราชดำเนินด้วยการเสริม weight training ให้ร่างกายนักมวยมีกำลังมากขึ้น เรื่องนักมวยเนี่ยเป็นเรื่องที่ตอนแรกเนี่ยคือตั้งแต่ที่ผมเข้าไปตอนแรกนะคะอันนี้ขอเล่าย้อนนิดนึงนะในการเข้ามาทำกีฬามวยไทย กีฬามวยไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับจะมีผู้ฝึกสอน1คน ดูแลตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกอย่างจบที่คนเดียวถูกต้องไหมครับไม่ใช่แค่มวยไทยในหลายๆชนิดกีฬาก็เป็นแบบนี้คนเดียวเก่งทุกอย่างอันนี้คือที่เราเป็นมาใช่ไหมบางทีแบบเอ้ยผมก็คุมอยู่นะทีมกีฬาผมทีมเดียวผมดูแลคนเดียวหมดเลย ถามว่าถ้าเกิดในหลักกีฬาของกีฬาอาชีพกีฬาเพื่อความเป็นเลิศอย่างเงี้ยคนเดียวสามารถทำได้ไหม คนเดียวทำไม่ได้นะครับจริงๆคือถามว่าเราทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่ถ้ามีคนมาช่วยมันก็คงดีกว่าถูกต้องไหมครับดังนั้นก็คือผมก็เลยได้มาช่วยในด้านของ weight training ในเรื่องของการพัฒนา ร่างกายของนักมวยนะครับเพราะแต่ก่อนนี่ก็คือเทรนเนอร์1คนตื่นเช้าคุมวิ่งใช่ไหมครับคุมวิ่งลากยาวมา ดูเรื่องอาหารด้วยน้ำหนักห้ามเกินไล่มาจับเป้าตอนเย็นซ้อมตอนเย็นยันคุมเข้านอนถ้าเผื่อในทีมกีฬาอาชีพหรือนักกีฬาที่ไปถึงระดับโลกคนมีหน้าที่จับเป้าจับเป้าอย่างเดียวเทรนเนอร์ก็จะบอกไปว่าวันนี้ต้องการจะฝึกในรูปแบบไหนบ้างพอเสร็จปุ๊บกินอะไรมีนักโภชนาการมาจัดอาหารให้ ในวันที่เสริมพละกำลังฟิตเนสมา ในวันที่เกิดอาการบาดเจ็บกายภาพมาในลักษณะแบบนี้แต่นี่คือ ของบ้านเรานะคนเดียวถ้วนนะครับหรือ2คนถ้วนนะครับประมาณนี้จะไม่เกินนี้นะครับหรือบางทีก็คือแบบมาหาคนอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมสัมผัสมานะครับแต่ถ้าเผื่อในองค์กรกีฬาของท่านหรือทีมกีฬาของท่านเป็นแบบไหนอันนี้ก็ลองไปดูกันเองว่าทีมเรามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเทรนเนอร์มวยนะครับเขาจะยึดตามหลักว่าเราเคยทำแบบนี้ เด็กก็ต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือโปรแกรม1โปรแกรมเหมาะกับคน1คนเท่านั้นสำหรับกีฬาประเภทเดี่ยวนะครับดังนั้นก็คือเราทำคนนี้ได้แชมป์ไม่ได้หมายความว่าเรานำโปรแกรมแบบนี้มาฝึกกับคนนี้ก็จะได้แชมป์เช่นเดียวกันมันตอบไม่ได้เป็นหลักทางคณิตศาสตร์ว่า1 บวก 1เป็น2อะไรประมาณนี้มันไม่ใช่เพราะมันคือวิทยาศาสตร์ดังนั้นก็คือ1โปรแกรมกับ1คนเท่านั้นนะครับเพราะนักมวยหรือนักกีฬาในประเภทอื่นก็มีความแตกต่างกันเช่นเดียวกันกับโค้ชของกีฬาฟุตบอลถ้ากีฬาฟุตบอลเนี่ยเขามีตำแหน่งเยอะแยะไล่ตั้งแต่หลังมาถึงหน้าใช่ไหมครับดังนั้นก็คือคนที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตู ก็ไม่ต้องไปสอนกองหน้า เขาต้องมีโค้ชกองหน้าโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือของสมาคมฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะแบ่งโค้ชเป็นเลเวลก็คือ พอโค้ชพื้นฐาน ขึ้นมาโค้ช C license พอ C license แล้วเนี่ยเขาจะสามารถระบุแยกตำแหน่งไปว่าจะเป็นโค้ชผู้รักษาประตู ก็แยกไปอบรมอีกศาสตร์หนึ่งของผู้รักษาประตูโดยตรง จะไม่ยุ่งกับโค้ชในสนามเลย เพราะถือว่าผู้เล่น outfield เนี่ย ไปศึกษาต่อกันอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าเป็น goalkeeper coaching แยกไป โดยตรงเลยนะครับ ดังนั้นก็คือโค้ชคนเดียว ไม่สามารถคุมได้ทั้งหมด ถามว่าคุมได้ไหมได้ แต่ถ้ามีผู้ช่วยจะดีมากนะครับ ดังนั้นก็คือลองดูว่าในหน่วยของเราเนี่ยเราสามารถมีผู้ช่วยในลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีไม่ได้เราก็ต้องมาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ